สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นที่พักเอ่อริมคลองพูนวิลล่าครับ อ่ะเดี๋ยวจะได้นำเข้าไปด้านในครับ เชิญครับ อ่ะตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำเล็กๆอ่าลึกประมาณ ร้อยห้าร้อยห้าสิบ เซนติเมตรบริเวณก็กว้างขวางนะครับ บริเวณกว้างขวาง ด้านนู้นก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ซึ่งไหลน้ำมาจากน้ำตกปางสีดาครับ ไหลมาจากน้ำตกปางสีดาด้านโน้น ห่างจากนี่ไปประมาณสักกิโลครึ่งนะครับ ก็ไหลมาด้านนี้เป็นคลอง อ่ารีสอร์ทก็ติดคลองเลยนะครับ ติดคลองเลย แล้วก็ ขอแนะนำเพิ่มนะครับ อันนี้เป็น ห้องอาหารแล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะ นะครับอ่ามีเวที ตรงนี้ เป็นเวทีกลางแจ้งนะครับ มีเป็นเครื่องเสียง ร้องคาราโอเกะได้ เล่นสดได้นะครับนะอันนี้ห้องเบอร์สองนะครับ ห้องเบอร์สองอ่าเชิญเชิญชมด้านในนะครับเชิญชมด้านในนะ มีมีสองห้องนอน มีสองห้องนอนนะครับตู้เย็นเล็กๆนะครับ มีโทรทัศน์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรพร้อมนะครับ มีโซฟานะครับ ด้านนอกครับ วิวสวยครับวิวสวย ครับ มาเจอของเด็กเล่นเอ่อสีสีสวยนะครับ มีพักผ่อนอากาศเย็นนะครับ ตอนเที่ยงตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเป็นราคาเหมาก็เป็นแบบสองแบบนะครับ อ่าถ้าแบบโซนใน ราคาน่าจะ ลืมไปแล้วน่าจะเป็นสี่พันห้าหรือหรือเท่าไหร่นี่นะครับ ประมาณอ่าได้ประมาณสี่พันห้าครับ อ่าก็จะมีห้องเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าแล้วก็ รวมทั้งห้องคาราโอเกะนะครับ หรือจะเหมาหมดครับเหมาหมดก็ราคา เจ็ดพันห้าครับ ราคาเจ็ดพันห้า เหมาทั้งหมดเลยนะกางเต็นท์ได้อะไรได้ รับแขกได้ประมาณยี่สิบสามสิบท่านครับ มีเครื่องเสียงให้ให้ฟรีนะครับ มีเครื่องเสียงด้านนอกให้ฟรีนะครับ ถ้าเป็นแขกชุดใหญ่ครับ ก็ถ้ายังไงก็สนใจก็ inbox เข้ามาในเอ่อในเพจเนาะเพจนี้นะครับนะหรือหรือเป็นข้อความหรือหรือว่า inbox นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ